โอเคโอ้โห เยอะมาก เยอะจริงๆ <gasps> โอเค นี่ไง นี่ไง อุ้ยชิบหายปลาผิด ชิบหายแล้วปลาผิด ไปเลย มันต้องโดนสักทีจีหลังเอาไว้ไม่หมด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  มันจีหมดเรียบร้อยจีหมดไม่สนลูกใคร หือเอาว่ะเกม stealth ว่ะ stealth เราก็ทำได้ครับ ไม่เท่าไหร่นี่หว่า เกม stealth มันง่ายเอ้ยชิบหายแล้ว โอ้ชิบนี่มันลิฟต์นี่หว่าไม่ใช่ผิดทาง เวน เอ็ม เจ ไม่ได้ซ่อนศพซะด้วย
Okay,
โอเค
July eighteenth.
สิบแปดกรกฎาคม
Bingo.
บิงโก โอ้โห
Super creepy.
สยองสุด
Gotta find the location of the Devil's Breath lab.
ต้องหาที่ตั้งของ Devil Breath
Something in this room must be useful.
ของในห้องนี้อาจจะมีประโยชน์
Norman Osborn,
นอร์แมนออสบอร์นประวัติวิจัย
G R twenty-seven Research Log.
จี อาร์ ยี่สิบเจ็ด
The whole project has gone to hell.
ทั้ง โปรเจกต์วุ่นวายมาก
G R twenty-seven is a cure,
จี อาร์ ยี่ สิบเจ็ด คือยารักษา ไม่ใช่โรคร้าย
not a disease. But try telling that to the evening news.
ก็ลองเอาไป บอกแบบนั้น
Somehow, they've picked up the technician's morbid nickname, Devil's Breath,
กับพวกนักข่าวดู อย่างไรก็ตามพวกเขา พวกนักวิจัยเนี่ยก็บอกว่า Devil Breath
and are using it to stoke hysteria.
เอ่อใช้มันเพื่อกดให้ อาการโอ้โหตอนที่อ่าน
They have no idea what it's really capable of.
ไม่ทันฮะ พวกนั้นไม่เข้าใจว่ามันทำอะไรได้บ้างยารักษามะเร็ง
A cure for cancer, genetic disorders, birth defects.
โรคทางพันธุกรรม พิการแรกเกิด
With just a little more research, I know we could perfect it.
โดยการค้นคว้าอีกสัก นิด ผมรู้ว่าทำมันได้
Instead,
ดีกว่าใช้เวลาอีกสิบแปด
spend the next eighteen months on P R mop-up.
เดือนไปกับการโปรโมตตัวเองเสียเวลา
What a waste of time.
Devil's Breath isn't a disease.
Devil Breath ไม่ใช่โรค
It's an attempt at a cure?
แต่เป็น แค่ความพยายามในการทำยารักษา
<sighs> I almost can't believe it.
ไม่อยากเชื่อเลย
Wow. Norman wins the fancy map contest.
ว้าว นอร์แมนคงอยากชนะการประกวดแผนด้วย แผนสุดอลังการ
Looks like the Upper West Side.
โอ้โห
Looks like Norman's tracking Doctor Michael's movements.
ดูเหมือนนอร์แมนกำลังจะตามรอยดรไมเคิล
Creepfest.
เริ่มน่ากลัวฮะ
Kinda makes sense, though.
ค่อนข้างสมเหตุสมผลดรไมเคิลเป็นหัวหน้าทีมวิจัยของ
Michaels is the lead on Devil's Breath.
Devil Breath
Huh. This shows all of Oscorp's properties.
ข้อมูลนี้แสดงให้เห็นคุณสมบัติทั้งหมดของออสคอป
Had no idea they owned so much of New York.
ไม่อยากรู้ว่าพวก เขาเป็นเจ้าของนิวยอร์กมากขนาดนี้
Sable troop deployments.
วางแผนกองกำลังเซเบิลเหรอ
They're stationed all over the city.
พวกเขาประจำการอยู่ทั่วทั้งเมืองเลย
I bet I can find the Devil's Breath lab with this.
ฉันพนันเลยว่าฉันต้องหาห้องแลบ Devil Breath เจอด้วย สิ่งนี้ แน่
It must be an Oscorp property with a ton of Sable protection, frequented by Doctor Michaels.
ต้องเป็น ทรัพย์สินของออสคอป ที่ป้องกันจากเซเบิลจำนวนจำนวนมาก
What are these things?
นี่คืออะไรเนี่ย
Prototype hand grenades?
ระเบิดมือต้นแบบเหรอ โอ้ my god ต้นแบบ อนาคตจะเป็นสีเขียวหรือเปล่าครับ
Norman's got a real mad scientist thing going on.
นอร์แมน มีเรื่องนักวิทยาศาสตร์ฟั่นเฟือ อันนี้เป็นอะไรไปไม่ได้ อันนี้คือระเบิดของกรีนกอบบินแน่ๆ ดูแล้ว ยังไงก็ใช่ครับ
Looks like a map of the Upper West Side.
อืม
Doctor Michaels went to this Oscorp building,
ดรไมเคิลไปที่ตึกออสคอป แต่ไม่มีรายละเอียดเกี่ยว
but there's no security detail.
กับการรักษาความปลอดภัย
This can't be it.
นี่น่าจะเป็นไปได้นะ อืม ตึกออสคอป
Oscorp building, but no Michaels or Sable.
แต่ไม่มีดรไมเคิลหรือเซเบิล
That's not it.
นี่ไม่ถูก
Nope, that's just a Sable patrol.
นั่นก็ไม่ใช่แค่หน่วยลาดตระเวนของเซเบิล
Don't think I've chosen the right categories.
ไม่คิดเลยว่าฉันจะเลือกหมวดหมู่ได้เป๊ะเวอร์
Bravo, bravo, bravo.
หน่วยบราโว
And this must be the good old Alpha.
ชา ลีหน่วยอัลฟา
Devil's Breath Lab must have a big Sable press commercial build.
การค้าบันทึก
Wow. Oscorp's no. A records fac- Oscorp's going all.
อ๋อ พื้นที่ป้องกัน
Doctor Strom.
ด็อกเตอร์สตอมเห รอ
Isn't he a robotics expert?
ด็อกเตอร์สตอมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนี่นะ
Oscorp building, but no Michaels or Sable.
ตึกออสคอปแต่ไม่มีด็อกเตอร์ไมเคิลหรือเซเบิล
That's not it.
นี่ไม่ถูก
Don't think I've chosen the right categories.
ไม่คิดเลยว่าฉันจะเลือกหมวดหมู่ได้ เอ่อ ได้เป๊ะเวอร์
No movement from Doctor Van Adder. Must be out of the city.
แวนแอดเลอร์เหรอ ไม่มีการเคลื่อนไหว
Doctor Michaels leads the Devil's Breath team. Wherever the ant should check the patrol routes against Oscorp buildings. Bet I'm looking for a heavily guarded Oscorp building that Doctor Michaels visits.
เราได้เลยว่าฉันต้องมองหา ตึกออสคอป ที่มีการป้องกันแน่นหนา ซึ่งดรไมเคิลโอ้
None of these patrols cross Oscorp building, but no Mi- no.
อืม
Doctor Michaels was near a lot of... No.
การ ค้า
Norman's not crazy enough to keep the anti-serum in a shopping center. A records facility could be perfect cover for the Devil's Breath lab.
บันทึกเหรอ
Nice. Got some overlap with Doctor Michaels' path.
เยี่ยม มีการทับซ้อนของ เส้นทางของดรไมเคิล เอ่อ ฮะ
Good old Alpha Team. Devil's Breath Lab must have a big Sable presence.
นี่ไง
G R twenty-seven.
จีอาร์ ยี่สิบ เจ็ด
That's the code name for Devil's Breath.
นั่นคือรหัสของ Devil Base
This is it.
นี่แหละ
tenth and Cathedral.
ลำดับที่สิบ
Isn't that...
และมหาวิหาร ไม่ใช่เหรอ
I knew it. tenth and Cathedral, Oscorp's records department.
ฉันรู้อยู่แล้ว ลำดับที่สิบและมหา วิหารแผนกู้คืนของออสคอป
Perfect place to hide a secret biotech facility.
สถานที่ที่ สมบูรณ์แบบเพื่อซ่อนของอำนวยความสะดวก
G R twenty-seven Martin Lee incident.
จี อาร์ยี่สิบเจ็ด เหตุการณ์มาร์ตินลี
What is this?
นี่อะไร
And we are rolling.
พวก เราเริ่มเลย เดี๋ยวฉัน
I will be right next door.
จะไปรอห้องข้างๆ
Just relax and let the medicine do its work.
ใจเย็น ปล่อยให้ยาออกฤทธิ์
宝贝，不要担心，不要害怕，妈妈在。
这个会治好你。
มันจะรักษาลูกไม่เป็นไร What?
那是什么？发生了什么事？
นี่อะไรเกิดอะไรขึ้น
怎么可能？给妈妈呼吸。
Oh my god!
I thought this was just a consultation.
Boy seemed ready. I'm going in there. No, you can't. It's too late.
What the hell
What have you done?
นายทำอะไรลงไป นั่นลีเหรอ
Oh my god.
พระเจ้า
Norman and Otto.
โนแมนและออโต้
They started all of this. They created Lee.
พวกเขาเ ริ่มเรื่องพวกนี้ทั้งหมด
I, I have to get this.
ฉันต้องเก็บสิ่งนี้เอาไว้ อะไร ว้ายก็กูไม่ชอบเป็น
Who's there? Oh no.
ใครอะโอ้แมงมุมคือผมชอบสไปเดอร์แมนแต่ไม่ชอบแมงมุมแบบนี้เลย
Come on, come on, come on, come on.
เร็วเข้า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 เสร็จแล้ว แอบไปบอบอหมีบอหมีบอหมีผู้ใดอยู่หรอก ขึ้นเปียงนั่น
Damn it.
นิดเดียวโอ้ไม่
We have a breach. High alert.
โอ้ขนลุกขนลุกขนลุกชิบเป่ง
Pete, I've got the lab location.
พีทฉันได้ตั้งห้องแลบ แล้ว
And a lot more.
และพื้นที่อีกหลายแห่งเธออยู่ไหน
How far away are you?
Two avenues over. Say the word and I'm there.
อีกสองช่วง ตึก พูดคำพิเศษเมื่อไหร่ผมจะฉันฉันออกไปเลย
Great. Keep the motor running.
เยี่ยม เต็มตัวไว้เลย โอ้โอ้ no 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 โอ้ no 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 น่ากลัวจังเลยจี้ไปก่อนนี่ไงนี่ไงนี่ไงผมวิ่งแล้วครับผมไม่อยู่แล้วผมไม่อยู่แล้วครับ no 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 บอบอบอได้แดกบอบอบอได้แดกดอกอืม
Wait!
อะใครเห็นวะฮะฮะใครผู้ใดมันเห็นวะปอบมึงโอเคอย่างมากต้องโยนไปตรงชิบหายแล้วไม่รู้ว่าใจนี่โอเคลัดเข้านี่เลยลัดเข้านี่เลยนึงเพื่อความปลอดภัยเพื่อความปลอดภัยเอานี่ก่อนเลย เอาชิบหายแล้วผิดทางเข้ามาทำไมเนี่ย
Need to clear that balcony.
บอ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 เฉียด เฉียดนิดเดียวเมื่อกี้เฉียดนิดเดียวเองหือหือมันสักทีสักทีนี่ไงนี่ไงอุ๊ยชิบหายแล้วปืนลั่น งืบปิดไปก่อนละกัน
Pete, you here?
พีทอยู่ไหม
Turning off Lex now. Are you okay?
เธอไม่เป็นไรนะ
It'll be in a few seconds.
อีกไม่กี่ วิ
Northwest corner.
มุมตะวันออกเฉียงเหนือ อาฮ่าไม่มีใครฉลาดเท่าเจ๊เลย เจ๊กระโดดลงไปเลย
You ready?
พร้อมนะ
Wait, wait, hold on!
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
You're up!
สายไปแล้วตาเธอแล้ว โอ้ my god และมาแบบหล่อๆบร
You are crazy.
บ้าหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> You're amazing.
เธอที่สุดยอดไปเลย เออใครมันจะไปกล้า ใครมันไปกล้าโดดตึกขนาดโอ้ไม่ ถึงแล้วตึกฟีส
It's all so much to take in.
นี่มันน่ากังวลมากเลย
Harry sick?
แฮร์รี่ป่วยเหรอ
Norman and Lee
นอร์แมนลี
and Doctor Octavius?
ออกเทเวียสอีก
I know.
ฉันรู้
This is all my fault.
ทั้งหมดได้เป็นความผิดของฉัน
<sighs> No, not this song again.
อย่าคิดมากแบบนั้นสิ
You are not alone anymore, Pete.
เธอไม่ได้ตัวคนเดียวอีกต่อไปแล้วพีท
Let Miles and me look after Feast.
ปล่อยให้ไมล์กับฉันดูแลฟีส
You,
เอง
you find Norman.
เธอไปหานอร์แมนนะ
You find the cure.
และหายารักษา
Thanks,
ขอบคุณนะ
partner.
คู่หู นี่คู่หู ฟอร์ม <coughs> เออชุดอย่างลุย เฮ้ย เดี๋ยว แล้วมันจะมาตัวหนึ่ง โอ้ my god
I have to get that anti-serum and start putting things right.
เราต้องหารักษา ต้องมี วิธีที่เข้าถึงออโต้สิ
There must be some way to reach Lee and Otto.
โน้มน้าวพวกเขาให้เลิกทำสงครามครู เสดเพื่อแก้แค้น
Convince them to give up this crusade for revenge. They've both done so much good for the world.
พวกเขาไม่สามารถ โยนสิ่งพวกนี้ทิ้งได้
They can't throw their legacies away just to spite Norman.
หยุดต่อต้านเหรอ
Okay,
โอเค โนแมนกำลังจะไปเอายารักษาแล้ว
Norman's on his way to get the anti-serum. Better update Yuri.
อัปเดตข้อมูลอยู่นี่ก่อน
I hope this is good news.
ผมว่าจะเป็นข่าวดีนะ
It is.
ฉันรู้มาว่าออสคอปเพิ่งจะสร้างยารักษาขึ้นมา
Oscorp just created an anti-serum.
There's a cure?
มีทางรักษาเหรอ
Oh, thank God.
ขอบคุณ พระเจ้า
How quickly can we get it to people?
เราใช้มารักษาทุกคน
I'm on my way to find out.
ผมกำลังเอ่อตามหาคำตอบอยู่ที่แลบ
The lab is at tenth and Cathedral.
Wait.
ที่ใบบทที่ถูกลืม
I just got a report of a helicopter going down in that area.
Oh no, that could be Norman's helicopter.
ไม่นะ นั่นอาจจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ของออสคอป
I'd send officers your way, but I don't have any.
ฉันส่งเจ้าหน้าที่ ไปช่วยได้นะแต่ฉันไม่มี
Don't worry, I'm on it.
ไม่ต้องห่วง ฉันจัดการเรียบร้อย แล้ว
This'll all be over soon, I promise.
ทุกอย่างจะ จบลงในไม่ช้า เออ ดีมาก ย่า วู้ พันหกร้อยเมตรครับ let's go
ten forty-three. Reports of a civilian bus taken hostage by escaped prisoners.
เฮ้ย
Reported location is near Midtown North.
โอ้โห บอกมีมุมถ่ายรูปไม่เห็นมี
Over.
แต่มุมถ่ายรูปเยอะมากฮะมุมแบบมุมน่าถ่ายรูปเยอะมาก เอาอีก แล้ว
Does anyone else find it
มีใครบางคนสงสัยบ้าง ไหม
suspicious that this rhino person always knocks down buildings and tears up roads, which someone ends up making money rebuilding?
นาย แรดๆคนนั้นมักมาทำลาย ถล่ม ถิ่นถนน ซึ่งบาง คนก็ลงเอยด้วย การหาเงินสร้างตึกใหม่
Am I suggesting a conspiracy?
ให้ผมเสนอทฤษฎีผมไหม
You're damn right!
คุณพูดถูก ถ้าคุณเห็นชายคน นี้
Now, if you've seen the man testify in court, you know the rhino is too stupid to plan anything himself.
ให้เป็นพยานใน ศาล
So who's the mastermind? Well,
เออ
who else is always
ก็คือใส่ร้ายเราครับว่าเราเป็นคนควบคุมไลโน่ให้มาทำลายครับแล้วเราก็ไปเอาหน้าในการจัดการไลโน่โอ้เจมเพื่อนเมื่อไหร่นายจะหยุดมองเราในแง่ร้าย ที
We've got a ten ten, possible narcotics sale. Requesting officers on scene in Bloomingdale.
วู้ร้อยเมตร let's go และมันมีให้เรา บนไหนบนนี้เหรอ บนบนนี้ ไม่ ขึ้นเป็น เออ บนนี้เหรอ มาบนนี้มีอะไรครับบนนี้มีอัล อ้าวอ้าว กำลังจะกระทืบคนเลย นี่ไง มาตินลี โอ้โห
Open it.
เปิดประตู เฮ้ย เฮ้ย และคือ โอ้โห พังเข้าไปเองเลยครับ และนอร์แมนก็โดนลากไปด้วย เรียบร้อย โอ้โห
Have to take care of these demons before I can follow Lee into the lab.
ต้องรีบจัดการ security แล้วตามลีไป
Time to K O those snipers.
ได้เวลาจัดการ sniper ก่อน อือ
Nap time.
อือ โอ้ย เปิดมาก็ finish เลยหรือเปล่าล่ะมันจะได้ไม่เรียกกำลังเสริมนี่ไงแล้วฮะ เออ เอ้ยผิดตัว
Sleep it off.
ไม่เป็นไรผิดตัว อุ้ยแต่ไม่เห็นมันไม่เห็นได้ยังไงครับคือ มันไม่เห็นได้ยังไงก่อน โอเค วู้เกือบ เกือบเกือบแล้วเกือบแล้ว stealth ไม่ค่อยเก่งซะ ด้วยดิ
Literally didn't see that coming.
อือ
Need to get through these demons quick, before Lee gets a hold of the anti-serum.
โอเค
Easier to take these guys out if they're split up.
ฮึบ แยกออกมา ใครมองอยู่วะ เออ เฮ้ยยังอีกเหรอ โอ้ ฮึบยะ โอเค ได้อยู่ ตัวนี้ปลอดภัยมานี่เลยครับกระชากอืมโขกไปทีหนึ่ง อือ ว้าวเกือบไปแล้ว เฮ้ยมันเห็นเราไม่ทัน มันเห็นเราไม่ทันหรือเปล่า
Might want to pick these guys off stealthily.
ถูกหรือไม่ ถูกหรือไม่มันเห็นไม่ทัน
Spider-Man,
สไปเดอร์แมนถอยไป
leave now.
เดี๋ยวนี้
My men will handle this.
คนของฉันคนของฉันจัดการเอง
Sable? Lee wiped out the agents stationed here. They're not handling anything!
รีบมาที่นี่แล้วก็ ถล่มซะเละเลย
You have been warned,
เตือนแล้วนะพ่อซุปเปอร์ฮีโร่
superhero.
เออ ก็เนี่ยก็เราเป็นก็ทำงานร่วมกันไม่ได้หรือไงล่ะฮะทำงานร่วมกันไม่ได้หรือยังไงว่าวันนี้ได้ได้ตีกับเจ๊แน่เลยดูทรงแล้ว เจ๊ยาผมไม่เตือน นะเพราะรอบที่แล้วผมประมาทเจ๊ไปหน่อย รอบนี้มันจะไม่มีอย่างนั้นอีกแล้วผมบอกเลย เจ๊จะไม่ได้ความปราณีจากผมแล้วนะอือ
The demons chewed through Sable. Lee's on the warpath.
นี่ ว้าวอือหมด
Sweet dreams.
ฝันดี
Sable made good on her threat,
เซเบอร์ทำความขู่แล้ว
but these guys aren't looking to team up.
พนันเลย ว่าคนพวกนี้ไม่อยากร่วม ทีม
Tired of you harassing our agents, Spider-Man.
โอ้ยก็มาดิวะมันมีปัญหา
You guys think I took out your men?
อะไร นี่ ไง
You gotta be kidding me!
คิดว่าจะมาแย่งผลงานหรือไงไม่เคยเว้ยนี่ไงม้วนมาและ finish บนกาอากาศแบบพึ่งไม่ค่อยได้เห็นไงไม่ค่อยได้เห็นไม่ค่อยได้โอ้ ไม่ค่อยได้เห็นเลยโอ้ no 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 อัด วู้ว้ายโย อัดกาอากาศมาแล้ว finish ไปสวยๆยับหน้าเขาให้คือตามด้วยไปตัวข้างหลังต่อและหลบโอ้โห
Gotta make this fast and get inside.
อัด มัน ติดกำแพงใช่หรือเปล่าล่ะครับเออล็อกล็อกเรียกว่าล็อกล็อกว้าฮายา นี่ไงอุ้ยโอ้โหมันอัดมันอัดแรงมากมันอัดแรงมากเลย ฮู้ เซเบิลถ้ายังมากันไม่เลิกอย่างนี้โมโหแล้วนะโมโหแล้วโมโหแล้วโว้ยเออฟินิชสวยมาย่ำหน้ากากาศและทุบมาอัดมาแล้วฟินิชวากาอีกตัวหนึ่งเฮ้ยมันมีปัญหาอะไรมันชอบมาเฮ้ยทำงานร่วมกันไม่ได้หรือยังไงว่าครับเข่าลอยไปทีหนึ่งเฮ้ยมันหมดหรือยังหมดหรือยัง หมดหรือยังหมดหรือยังเฮ้ยหมดหรือยังล็อกล็อกไปเลย
Demons and Sable are down.
มันยังไง
Time to follow Lee inside.
ในเวลาตามลีเข้าไปข้างในละ เออต้องให้เสียเลือดเสียเนื้อไม่เข้าใจ
Why are you so
ทำไมหนักจังวันเนี่ย
heavy?
เฮ้ยโอ้ยเจ๊